สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรามาโกดังอินทรีแดงนะครับซึ่งตั้งอยู่แถวหทัยราษฎร์เลยนะวันนี้มาไกลบ้านมากๆเลยฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างโกดังอินทรีแดง นี่นะครับทางเข้าโกดังอินทรีแดงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนี่เป็นแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำอย่างละ10 บาท20 บาทนะถ้วยชานะตรงนี้ก็เป็นพวกจานช้อนอะไรอย่างนี้นะจานช้อนถ้วยชาม20 บาทนะครับ ตรงนี้3ใบ100 3ใบ100ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบถ้วยจานซะเยอะนะตรงนี้ก็จะเป็นพวก ถ้วยชามแบบญี่ปุ่นอ่ะ feel ประมาณนี้
ไปดูไปดู
feel ประมาณนี้อันนั้นก็เป็นพวกแจกันนะที่น้องมาวินชี้เป็นแจกัน
อันนี้เหมือนเป็นถ้วยใส่น้ำพุอ่ะ
นะครับ ใช่แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องมือช่างนะ
ถ้วยจาน
เครื่องมือช่างนี่ก็ต้องดูว่าไฟญี่ปุ่นกับไฟบ้านเรามันใช้กันได้หรือเปล่า
ถ้วยจานญี่ปุ่นนะ
นะครับ ถ้วยชามญี่ปุ่นใช่ตรงนี้เป็นพวกกล่องเบนโตะ เซตนี้ก็
กล่องข้าวเบนโตะเบนโตะ
350 บาทกล่องเบนโตะแล้วก็มีพวกเป็นเบ็ดตกปลาอะไรอย่างนี้ด้วย
นี่ไง
เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะ
เจอของดีแล้วข้างหน้าของเลย
ตรงนี้ เนี่ยเป็น feel ประมาณนี้นะถ้วยชามญี่ปุ่น180 บาทตัวนี้ที่ผมชี้อยู่180 บาท คือถ้วยชามจะเยอะถ้วยชามจะเยอะนะตรงนี้เป็น coolant แบบนี้
อะไรอ่ะ
coolant แบบใส่แบบ camping ไง โคเลมอน
กิน
ตัวนี้ราคา
กิน
2,600 2,600แพงอยู่พวกนี้แบบว่าไว้เวลาไป camping อะไรเงี้ยตรงนี้เป็นหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกญี่ปุ่นนะอันนี้450นี้1,200นี่ใครอยากได้แบบตู้โชว์นะครับตู้โชว์ประมาณนี้เป็นแบบถังน้ำมันอ่ะถังน้ำมันอ่ะ feel เอาแบบไปตกแต่งร้านอะไรเงี้ยนะ นี่ป้ายเก่าๆ นี่ป้ายเก่าๆแบบนี้อันนี้200กว่าบาทเข้าไปดูกันเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างไป นี่ข้างใน นี่น่าจะมีของยั่วยวนเด็กเด็กน้อยนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ ไป
นี่คือการ์ตูน
ครับ ด้านในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลใช่ไหมเป็นโมเดล เด็กๆลองดูเด็กๆลองดู นี่เป็นโมเดลเป็นพวกกุญแจเนี่ย60 บาท80 บาทอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่แพง ไม่แพงนะเด็กๆนี่เดี๋ยวลองดูกัน นี่ในตู้นี้นี่มาเตอร์โหงานแล งานแลนี่ดูดิ เฮ้ยข้างบนนี่อะไรนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อ๋อนี่หนวดขาว
นี่วันพีซนี่วันพีซเซตนี่ นี่แล้วตรงนี้ก็มีเซเลอร์มูน
อัน นั้นหนวดขาวนั้นลูฟี่นั้น
อันนี้ถ้าป๊าจำไม่ผิดคือเซเลอร์มูนแต่ไม่แน่ใจนะถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาอันนี้เป็นหมวกของมาริโอ
เนี่ย
เป็นชุดเลยแหละเนี่ยเป็นชุดของมาริโอเลยอ่ะเดินเข้าไปตรงนู้นเลยไปค่อยๆเดินเข้าไป
มา
อันนี้เป็นแบบ feel ประมาณว่าตู้สล็อตเกมอะไรเงี้ยนะ
มาดูตรงนี้มีทุกอย่างเลย
เดินดีๆนะลูกนะอ่ะเดินดีๆตรงนี้
มาเตอร์อุ้ย
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะมาวิน
เบบี
เบบี <laughs> น่ารัก
เบบียักษ์
อันนี้อะไรเอ่ย
ลูกแข่ง
เป็นโมเดลรถใช่ไหมหรือว่าเป็นตัวต่อเป็นรถแข่งเหรอเป็นแบบรถบังคับอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่โมเดล
ใช่ป่ะเป็นรถบังคับเหรอลูกราคาอะไร
แกะได้ไหม ไม่รู้450
เหรอเดี๋ยวถามพี่เขาเดี๋ยวถามพี่เขา นี่แล้วก็ตรงนี้นะ ของเล่นล้วนๆเลยนะฮะ ไอของเล่นล้วนๆเลยเนี่ยมีโมเดลนี่ดราก้อนบอลแซด
รีโมทด้วยเฮ้ยรีโมทครับ
นี่อันนี้น่ารักว่ะหัวดุกเด็กได้ด้วยอ่ะหัวดุกดิกได้ด้วย
มาเด่น มาเด่นของ
อันนี้ 300
เล่นเก่า
ใช่ใช่ใช่มีคันบังคับมีของเล่นเก่าเยอะมาก นะครับนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็แบบเป็นแบบโมเดลนะ950 ตรงนี้เป็นรถเก่านะฮะรถเก่า
มาเด่น เฮ้ยฮอตวิวมีแล้วเนี่ย
รถ Hot Wheels นะฮะคันละ80 บาทนะเป็นรถแบบรถรุ่นเก่าๆอะไรอย่างงี้เนาะ
มาเด่นมานี่เลย
ตรงนี้นี่ดูตัวนี้นี่เขาเป็นแบบ เสือปะเขาเป็นแบบเสือนะ นี่แล้วก็มีพวกเหมือนกันดั้มอะไรอย่างงี้เนาะถ้าป้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องโมเดลมากมายเลยนะฮะก็วันนี้พามาดูโกดังญี่ปุ่นมือสองนะแถวไทยราชนะฮะตรงนี้ก็เป็นของเล่นเก่านะครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบของเล่นแบบยุคป้าเด่นโตมานะ
จริงเหรอ
ใช่แบบของเล่นเก่าๆเนี่ยเฮ้ย
อันนี้เก่า
โคตรแรงโคตรแรง
มี
โคตรเจ๋งเลย
หา
ในตู้อ่ะ
คืออะไร ไม่อยากซื้อนะตุ๊กตาตัวนี้ไม่ชอบ
นี่ ในนี้นี่ดูในนี้นี่
ตาคือตัวอะไร
อันไหนลูก
เนี่ยอันนี้ที่ปาชี้เนี่ย
เดี๋ยวลองไปหากันก่อนนะ เหมือนมีอยู่ในเรื่องชินจังด้วยนะ
น่ากลัวน่ากลัว
<laughs> นี่น้องมาวินบอกน่ากลัว <laughs> อ่ะไปเดินตรงนี้เป็นกล่องรถ Hot Wheels
ป้าตรง ป้าหันไปข้างหลังดูใต้นี้
โอ้โหดู
ของเล่นเก่า
นี่เป็น
850
ไหนดูดิมาเตอร์
850
850โอ้โหเป็นรถบังคับนะครับ
ดูโปรแกรมดู
รถบังคับ
ซึบวิจับได้ไหมจับได้ไหมวะ
อันนี้ก็ 890 มาเตอร์เป็น Ferrari Lamborghini บังคับ
มาเด่นดู
มาดูในตู้นี้ นี่อุลตร้าแมนล้วนๆเลยนะราคาก็ประมาณ100กว่าบาท นะครับตรงนี้ก็ มีเยอะนะนี่ โมเดลเต็มตู้เลย อันนี้น่าจะแบบ Power Ranger อ่ะนี่
โอ้ยโจ
เป็นของเล่นสมัยประเด็นเด็กๆนะฮะนี่ตรงนี้ นี่มาวินนี่มาวินดูโมเดลเต็มเลย
อุ้ยโมเดลอย่างนี้อุลตร้าแมนเฮ้ยอันนี้
เต็มเลย
ตัวอะไรแสงอันนี้แสงอันนี้แสง
เนี่ย
ผมแดงอ่ะผมแดง
แชงคูดแชงคูด
นี่ก็คือวันพีซใช่ป่ะวันพีซทั้งเรื่องเลย
ใช่ใช่ ไม่ใช่วันพีซทั้งเรื่อง
ไม่ใช่
เรื่องอะไรมั่งอ่ะ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้นะวันพีซแล้วตัวข้างหลังอีกวันพีซ
นี่นะครับ นี่ก็แบบเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันโดน
อันนี้เป็นที่เหลาดินสอป่ะ
แม่ขอดูหน่อย
หรือไม่ใช่ เนี่ย
ไหนอะ
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยป้าเดี๋ยวดู
นี่ก็เป็นแบบหัวโมเดลอันนี้เป็นดราก้อนบอลแซดทั้งตู้เลยนะ
โอ้ my god
ดราก้อนบอลแซดทั้งตู้เลย
อุลตร้าแมน
นะครับแล้วก็ทางนี้ก็เป็นพวก เรื่องของอุลตร้าแมนเนาะมาวินเนาะ
ใส่อันนี้คืออุลตร้าแมนยักษ์
นี่แล้วเขามีแบบ ตัวที่อยู่ตัวในละครนะแล้วเขาจัด category ไว้แบบแยกไว้ชัดเจนนะว่าตู้ไหนเป็นอะไรนะอุลตร้าแมนเยอะมากสำหรับแฟนอุลตร้าแมน
อันนี้ของ นี่
นะครับอันนี้ก็ตัวละครของผู้หญิงนะน่ารักมาก
ของผู้หญิง
เซรามูน นี่เซรามูน
เซเลอร์มูน
นี่เซรามูนน่ารักมาก นี่ก็แบบพวกโมเดลที่เป็นแบบ ตัว
เฮ้ยกอซิล่า
ก็อดซิลล่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบพวก
ใช่กอซิล่าป่ะ
อะไรนะน้องมาวินไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์แล้วก็มีกอซิล่าด้วย
อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเยอะมากนะครับ
แล้วก็มีมังกร
ราคาก็ไม่แพงนะ 100 กว่าบาท
ตรงนี้เป็นของเก่านะ
ตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตานี่อันนี้เป็นน่าจะ QP นะตุ๊กตา QP นี่นะครับ นี่ QP ทั้งเซตเลยตรงนี้ตัวละประมาณ250นะครับ นี่ก็มีนะนี่เป็นแบบ เหรียญแบบสมัยโบราณแบบว่าเหมือนกับว่าเวลาเด็กๆเขาไปแข่งกีฬาแล้วได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ตู้นี้สวยนะตู้คัตตอน นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นโมเดลโอ้ยอังปังแมน นี่น่ารักมาก มิกกี้เมาส์150ตรงนี้ก็เป็นพวกโดเรมอน อันนี้ดราก้อนบอลแซดนะนี่
ฟ้านี่เลยอ่ะเนี่ยฟ้ารู้ไหม
แล้วมีพวกการ์ดด้วยมีพวกการ์ดด้วย
เฮ้ยการ์ด
ใช่ป่ะเป็นพวกการ์ดป่ะ
เออใช่
เป็นพวกการ์ดต่างๆนะนี่มาวินมาทางนี้ นี่เป็นโมเดลนะครับดราก้อนบอลแซด เต็มเลยนะฮะ มาวินนี่มาวินวันพีซ
ไหนวันพี
นี่อ่ะตรงนี้เต็มเลยนี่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 
ไหน
วันพีซหมดเลยข้างบน
เออ เฮ้ยผลพระนี่ไงผลพระ
นี่ครับ
เฮ้ยข้างบนวันพีนี่หมัดไฟหมัดไฟรันยืด
นี่โมเดลของวันพีซนะครับ
ไอสีดำบอกวุฒกัน
อันนี้ Demon Slayer นี่ Demon Slayer นะครับ
อันนี้ตัวอะไรวะ ตัวหมู
ใช่ป่ะ
ตัวหมูอ่ะ
นี่อันนี้น้องสาวเขาชื่ออะไรนะตัวนี้น้องสาวเขา
อัน เนซุโกะ
เนซุโกะเนี่ย Demon Slayer นะครับฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีไปดูก่อน
นี่อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้ก็มี
โอ้โหเบียดมาก
โมเดลนะครับมีพวงกุญแจ
นี่โมเดล
นะครับ
เฮ้ยวันนี้ป้าเด่นดู
อ่ะ วันพีซตัวเล็กเหรอไหนดิ
เนี่ยมันจะตัวเล็กใหญ่เลยเนี่ยดูดิ
ลูฟี่เหรอลูฟี่ตอนบาดเจ็บ
ลูฟี่ตอนนี้เป็นแผล
ตอนบาดเจ็บใช่ปะ
ตอนที่ยังไม่เป็นแผลตรงนี้ก็มี
ตอนบาดเจ็บ
นี่ไงวันพีชหมดเลยตรงนี้
ใช่ใช่เยอะมากครับอันนี้ก็ตรงนี้เป็นแว่นตานะฮะเดินดีๆนะครับ
ดูสิ
เดินดีๆนะครับ มีโมเดลมีอะไรเยอะมากนี่มินเนี่ยนนะฮะเมื่อกี้เราดูมินเนี่ยนมาจากบนรถอยู่นะเพิ่งไปดูมินเนี่ยนในโรงหนังมาทางด้านนี้เขาก็จะมีแบบว่าเป็น หมวกนะเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
มีเข็มขัดด้วย
นะครับ มีเข็มขัดด้วย
โอ้
นี่
อุ้ย
เยอะมากนะฮะโกดังอินทรีแดงนะครับที่หทัยราษฎร์นะฮะ นี่ทางด้านนี้อ่ะเดินดีๆครับเดินดีๆ
ไม่ได้
ตรงถ้วยชามเดินดีๆนะลูกระวังนะระวังนะครับ ตรงนี้ก็มีนี่นะครับ
มันก็ระวังไว้
มีทั้งโมเดลมีทั้งกีตาร์ก็มีนะฮะนี่ตรงนี้
มีทั้งหน้าเสือด้วย
อ่ะออกไปตรงห้องนั้นต่อ
ไปเถอะมีหน้าเสือด้วย
ห้องนั้นต่อนะครับ
เฮ้ยมีเดี๋ยวครับ
อ่ะมีสนใจอะไรบ้างไหมลูก
มีสนใจข้างนอก
มีไหม
วันนี้มีข้างนอก
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกต่อตอนนี้เรามาอยู่ที่โกดังอินทรีแดงหทัยราษฎร์ 50นะครับ
ดูการ์ตูน
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อนะครับตู้คีบตุ๊กตานะแบบ เขาก็ขายทั้งตู้เลยอะนะ อ่ะน้องมาวินพาเดินต่อเดินดีๆ
อยากได้ของเล่นนี้อ่ะ
อันนี้เป็นโมเดลนะฮะ
อยากได้ตัวนั้นน่ะขยับดีกว่า
ตัวไหนลูกนี่เหรอ
อากาศอากาศ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวอาคาสะมาวิน250มาวิน อันนี้คือราคา250บาท
โอ้
250บาทอาคาสะ
ขอลองแกะได้ไหม
ดูได้ดูได้ ดูได้ใช่ไหมครับ ลองเปิดดู
อากาศเป็นยังไงอ่ะ
เปิดดีๆนะเปิดดีๆนะ
เอาออกมาได้ไหมตัว
ได้หยิบมาดูได้
เฮ้ย ฮะ
ขยับได้ไหมไม่ได้ใช่ปะ
เฮ้ย ขยับไม่ได้
อันนี้ก็ 250ว่างานดีนะงานดีมาก
โมเดล เฮ้ย
มีหลายตัวนะเนซุโกะก็มี
ตัวนั้นเนี่ยเหมือน
งานดีนะมาสเตอร์เนี่ยที่น้องมาสเตอร์ถือครับ ตัวอะไรนะลูก
อากาศ
อากาสะอยู่ในเรื่อง Demon Slayer อ่ะ ก็
ทันจิโร่
250 บาทนี่แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนี่
ใช่ทันจิโร่
อันจิโร่
เท่าไหร่
น่าจะ500นะนี่500นะครับ500 550แต่ว่าต้องลองคุยกับพี่เขานะเผื่ออาจจะ ต่อได้นะครับนะ น่ารักนะของน่ารักดี นี่นาฬิกาโบราณนะครับนะเดี๋ยวเดินตูต่อนะฮะ เดินดูต่อลูกไป นะมาสเตอร์ตรงนี้มีรถของเล่นด้วย
ไปดีกว่า
นี่นะของเล่นแบบนี่ของเล่นแบบวินเทจมากเลยนะ รางรถไฟนะฮะ
มีรถไฟด้วย
ดูดิโอ้โหรถไฟแบบโบราณใช่ป่ะ
โบราณและหนักมาก
ราคา100 บาทนะที่น้องมาวินจับนะครับ
อันนี้คือดาบของใครก็ไม่รู้
โอ้ ดาบของใครก็ไม่รู้ <laughs> ราคาเท่าไหร่ดูดิ
ไม่มีราคา
ไม่มีราคาแต่ว่างานแบบงานโบราณนะงานเก่าใช่ใช่ รู้เลยว่าแบบงานเก่างานโบราณ
งาน
งานแบบวินเทจโบราณนะฮะนี่ ตรงนี้ก็เป็นแบบรถ ก็50 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้นะฮะ มีหลากหลายครับนี่ก็แบบโปลิสของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เนาะนี่ นะครับนี่ก็ประมาณ40 บาทนะ นี่ตรงนี้เป็นอะไรมาเตอร์เป็นโมเดลปะเป็นพวกกล่อง อันนี้คือ25 บาทเป็นแก้วอะไรอย่างนี้เนาะ25 บาทนะ อันนี้ก็เป็นพวกงานพวกสติกเกอร์เดินต่อนะ
ไปเข้าไปตรงนี้ก่อน
ไปตรงนู้นไปตรงไหนลูก
เข้าตรงนี้
เอาไปดิ
โอ้โหอะไรเนี่ยจะซื้ออันนี้
อ๋ออันนี้เป็นเหมือนแบบ พินโบลิ่งอะไรประมาณนี้
อันนี้ของเล่นญี่ปุ่น
ของเล่นญี่ปุ่นใช่ของเล่นแบบสมัยก่อน
เหมือนที่ป้าเล่นเลย
มันป้าเป็นเด็กๆอ่ะจะมีเยอะมาก
ระวังป้า
ระวังครับเดิน ตรงนี้เป็นเก้าอี้แบบตกปลาอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นเขาชอบไปแบบชอบไปตกปลา เนี่ยอันนี้ก็ 1,200 บาท ใช่เขาจะนั่งงั้นแหละแล้วก็ตกปลาไงมันก็จะไม่ร้อนมันมีแบบ มันมีหลังคาไงมันจะไม่ร้อน
ตลกมาก
<laughs> เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกของเล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยในนี้ก็ในกล่องนี้ก็มีเยอะเป็นพวกพวงกุญแจ
อันนี้คือ
เนี่ยพวงกุญแจอะไรต่างๆเนี่ย
ความจริงเล่นของพี่เ
เยอะมากนะตรงนี้เป็นหมวก
ฮ้ยอันนี้ของญี่ปุ่นเลย
นี่อะไรตู้โชว์เหรอ
ไม่ใช่ตู้โชว์เป็นตู้เก็บของ
ตู้เก็บของแล้วก็มีคีย์บอร์ดตัวนี้ ตรงนู้นมีอะไรมั่งไปดู
เข้าไปเลย
ให้ครบไปดูให้ครบ
โอ้
ด้านในก็เป็นเสื้อผ้าแล้ว นะครับเป็นเสื้อผ้า
โอ้มีของญี่ปุ่นตรงนั้นด้วย
ของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยตรงนี้ก็มีนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มของเสื้อผ้า นะกลุ่มของเสื้อผ้านะครับอย่างในกองในลังตรงนี้ก็คือราคา50 บาทนะ ตรงนี้มีขาตั้งกล้องนะฮะมีขาตั้งกล้อง นะครับแล้วก็พวกโหลโบราณต่างๆนะครับตรงนี้ก็
เอ้ยมีหน้าหมีด้วย
มี เป็นพระสังกัจจายอะไรต่างๆนะก็ประมาณราคาก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่แบบนะอย่างนี้ก็ 2,000 3,000 อะไรอย่างนี้นะตรงนั้นเป็นช้างแกะสลักนะฮะ 3,500 เป็นไม้เลยนะเป็นไม้เลยนะครับ 3,500 นะเป็นไม้เลยสวยสวยตัวใหญ่ตัวใหญ่สวย
มาตรงนี้สิ
ในราวนี้ก็เป็นกางเกงยีนนะฮะ
น่ากลัว
อันนี้เป็นรูปวินเทจเนี่ยรูปของคนญี่ปุ่นแบบเป็นด้านอาจจะเป็นดาราญี่ปุ่นนะแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ยที่ยกหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้เป็นที่ออกกำลังกายที่ออกกำลังกายที่ออกกำลังกายก็คือแบบเล่นกล้ามหน้าท้องอะไรประมาณนี้
ไม่หนักด้วย
ใช่แต่นั้นมันเสียแล้วอันนั้นมันพังนะครับ มาดูด้านหลังต่อตรงนี้ก็เป็นกองเสื้อผ้าต่างๆนะฮะ
อันนี้คือกระเป๋ายักษ์
ใช่แล้วเนี่ยเขามาแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้กระเป๋ากีตาร์
นี่คือแบบขายหน้าหนาวแหละพวกที่เป็นไหมพรมอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อันนี้คือกระเป๋ากีตาร์
ใช่กระเป๋ากีตาร์กระเป๋ากีตาร์ที่น้องมาวินถือนะฮะ
จริงอ่ะ
กล่องกีตาร์นะครับกล่องกีตาร์นี่เป็นพวกออกกำลังกายนะทำพอลีน นะครับราคาก็ขึ้นอยู่อันนี้เลยนะครับ
ไอตอนล้มมันจะกันเรา ตอนนั้น
เออใช่ใช่ใช่ที่ออกกำลังกายแล้วนี่เป็นอ่างอาบน้ำเด็ก
ใช่ ไอ้ที่กระโดด
แล้วก็นี้เป็นคอกเด็กนะคอกเด็กหัดเดินอะไรอย่างงี้นะ อันนี้น่าจะเป็นรถเข็น
ไม่ที่นอน
หมาแมวปะ
ไม่ที่นอนเบบีแล้วปะ
เออเนี่ยแล้วก็แบบมีหุ่นเว้ยอันนี้เป็นแบบที่ใส่หุ่นแบบ น่าจะเด็กๆอ่ะหุ่นเด็กๆอ่ะเพราะว่ามันเล็กมากเลยอ่ะ นี่มาสเตอร์นี่คือลูกโลกนี่ลูกโลก
ไหนประเทศไทยหาประเทศไทยก่อน
เฮ้ย โอ้โหหาประเทศไทยหาเจอไหมเนี่ย
ไม่เจอเท่าไหร่
มันก็เจอ
เจอใช่ไหมอะไรลองดูดิ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่นะประเทศไทยจะเป็นรูปขวานน่ะประมาณรูปขวานน่ะ
มีขวานแล้วนะ
เออเป็นรูปขวานขวานหน่อย
ตอนนี้ต้องหาขวานให้ได้
โอ้ยกว่าจะหาได้นะ
ตรงนี้ก็แบบเป็นพวกมีรองเท้าสเก็ตด้วยนะรองเท้าสเก็ตแบบ โรลเลอร์เบดอะไรอย่างงี้เนาะเครื่องชั่งน้ำหนักแบบเจ๋งว่าเนี่ยเป็นดิจิตอลด้วยไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า นะ
โอ้ยมาซื้อ
นี่อันปังแมนอันปังแมนของเล่น นะครับนี่ก็ อะไรเอ่ย นี่เตียงสระผมโบราณ 4,500 อันนี้ก็รองเท้า พวกรองเท้า ต่างๆนะ นี่
รองเท้าเบบี
ของเบบีก็มีนะของเบบีก็มีนะ
ของกลาง
นี่ อันนี้100ของเบบี
ของเล่นเบบีที่นั่งของเล่น
ที่นั่งเบบี นะรถขาไถก็มี จักรยานล้อเดียวอันนั้นจักรยานล้อเดียว จักรยานล้อเดียวนะ
มันก็คือต้องเอาไปโชว์แสดง
ใช่ครับ ตรงนี้รองเท้าส้นสูง ไม้กอล์ฟนะฮะไม้กอล์ฟก็แบบมาแบบรวมๆราคาปลีกย่อยๆนะฮะนี่
เนี่ยไม้ละ200เองเนี่ย
ก็ ใช่ครับเป็นราคาประมาณ100-200เป็นไม้ปีกไม้ปีกนะ
บังดงบังดองบังดอง
อันนี้ก็เฮ้ยที่แขวนผ้าว่ะ
บังดอง
ที่แขวนผ้าว่ะ
บังดอง
นี่ เฮ้ยอย่างแข็งแรงเลยว่ะแม่ชอบไหมเนี่ย
ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
แข็งแรงป่ะ
ก็แข็งแรงด้วย
เออ
แต่อาจจะเก่าเกินไปไหม
น่าจะอ่ะ โอเคอ่ะไปดูต่อ โอเคน่าจะ
มี สีแดงอยู่นั้นด้วย
ใช่ไหมเออไหนไปดูดิมี The Hulk ใช่ป่ะ
นั่นน่ะตัวใหญ่สีแดง
มี The Hulk สีแดงอยู่หน้าร้าน นี่ The Hulk นะครับ นี่นะรวมๆก็ประมาณนี้ถือว่าร้านใหญ่โตมากเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนครับก็ที่พามานะครับที่โกดัง อินทรีแดงโกดังมือสองนะครับโกดังมือสองญี่ปุ่นอินทรีแดงนะตั้งอยู่ที่หทัยราษฎร์50ก็ลองมากันดูนะเพื่อนๆนะผมมาวันนี้ก็ถือว่าของมีเยอะมากๆเลยนะราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะกำลังดีแต่ของอะไรใดๆเนี่ยต้องมาเลือกกันเองนะมันมีหลากหลายมากๆแล้วร้านเขาตกแต่งเป็นไงดูด้านหลังผม นี่วันพีซนะฮะวันพีซสวยงามนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวันพีซเหมือนกัน
วันที่หลายอันเลย
อ่ะ ไปแล้วเดี๋ยววันนี้ไปทำธุระต่อนะฝากติดตามชม VinTer Story ด้วยนะครับสวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย